สมบูรณ์รุ่งเรืองยางยนต์นะครับ วันนี้เรามารีวิวล้อนะครับ เป็นล้อจากค่าย Lenso นะครับ ตัวนี้เป็นล้อ D1SR ตัวเบานะครับ เป็นตัว SPEC-R นะครับ เป็นขอบ สิบแปด กว้าง เก้าจุดห้า ทั้ง สี่ วงนะครับ ออฟเซ็ตอยู่ที่ ยี่สิบห้า สี่ วงเหมือนกันนะครับ รูน็อตก็จะเป็นสเปคเอ่อหกรู หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ด นะครับ บ่าล้อก็จะเป็นบ่าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหก นะครับ สีล้อตัวนี้ที่เห็นอยู่เป็นสี silver นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดใกล้ๆนะครับ ตัวนี้เป็นสี silver นะ ตัดด้วยตัวหนังสือสีแดงนะครับ จะบอกว่ามัน clean นะ มัน clean มากเลยตัวนี้ครับสำหรับรถที่แบบสายสะอาด clean clean หรูๆนะครับ เหมาะมากครับตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูสีใกล้ๆนะครับ เป็นสี silver ตัดด้วยตัวหนังสือสีแดงนะครับ สวยมาก ตัวนี้ผ่านการ ซี เอ็น ซี มาก่อนนะครับ ซี เอ็น ซี ด้วยเลเซอร์นะ แล้วก็ลงสีทับเข้าไปนะครับ เป็นสีสองชั้นระหว่างสีแดงกับสี silver นะครับ Lenso ทำออกมาได้สวยมากเลยนะครับ เนียนมากครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ ว่ามันเนียนขนาดไหนนะครับ งาน Lenso นะครับ เห็นไหมฮะ เนียนไหมฮะ แค่ตัวหนังสือยังเนียนละเอียดขนาดนี้เลยนะครับ แล้วก็จุดเด่นของมันนะครับ เห็นตรงขอบล้อไหม มันจะมีสีแดงเล็ก ๆ อยู่นะครับ นี่ตรงนี้ เห็นไหมครับ สีแดงเล็กๆ เห็นไหมครับ อ่า มีสองสีนะ ตัดด้วยสีแดงเล็ก ๆ นะครับ ตัวนี้ ก็คือเป็นสีชั้นแรกนะครับ ชั้นแรกเป็นสีแดงนะครับ ให้สวยดีนะครับ ผมว่ามัน เห็นไหมเห็นขอบแดงๆไหมดูใกล้ๆ อ่า นี้ชัดมากครับ สีแดง ทั้งขอบเลยนะ สวยมาก แล้วก็มาดูด้าน D1SR ครับ D1SR นี่ตัวหนังสือ เอส อาร์ นี่แดงเข้มมากครับ พยายามจะปรับสีให้สมจริงมากที่สุดนะครับ อ่า ตัวนี้ใกล้เคียงสุดแล้วครับ D1SR นะครับ Racing Super Light นะครับ Edition Max Load อยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะครับ ตัวนี้เป็นล้อเบานะครับ Max Load อาจจะไม่เยอะนะครับ แต่ว่าได้น้ำหนักแล้วก็ความนิ่งดีมากนะครับ แล้วก็จะมาดูตรงด้าน offset ล้อด้านหน้านะครับ ตัวนี้เป็นชั้นเดียวนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูตรงจุกลมนะครับ จุกลมก็ทำสีมาด้วยนะ เห็นไหมอ่าเห็นชัดกันเลยนะครับ ไล่ไปที่ด้าน offset นะครับ อืม สวยมากนะครับ เงามาก ตัวนี้ทำออกมาได้เนียนมาก สำหรับท่านที่ชอบสไตล์แบบว่า clean clean ไม่ชอบสีเยอะ ไม่อยากซ้ำใครครับ D1SR Silver ผมว่าก็ตอบโจทย์อยู่นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวจะพามาดูด้านหลังล้อด้วยนะฮะ ด้านหลังล้อนะครับ นี่ เขียนว่า Made in Thailand นะครับล้อแท้นะฮะ Made in Thailand ผลิตไทยนะครับ ตัวนี้เป็นล้อจากค่ายเฮียเลนโซ่นะครับ ตามมาเลย แล้วก็ตามมาด้วยสเปคของล้อนะครับ เป็นสเปคขอบแปด เก้าจุดห้า offset ยี่สิบห้า สี่วงนะครับจำไว้นะครับ ตัวนี้ offset ยี่สิบห้า สี่วงนะครับ ตามมาด้วยนะครับ max load นะครับ หกร้อยห้าสิบ กิโลกรัม นะครับ หรือหน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับ โอเคครับ ก็ด้านหลังก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้าต่อแล้วกัน โอเคครับ ใครที่ชอบนะครับล้อ D1SR สายคลีนคลีนแบบนี้นะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากได้ล้อสำหรับใส่รถกระบะสเปคเท่ากันหน้าหลังล้อเบานะครับ แล้วก็ได้คุณภาพด้วยก็อย่าลืมนะครับล้อแท้เลนโซ่นะครับ ถ้าท่านซื้อจากตัวแทนจำหน่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านผมหรือว่าร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ ท่านจะได้รับประกันนะครับ ก็คือชั้นแรกนะครับ รับประกันโครงสร้างให้เลยครับสิบปีนะฮะ คือมีปัญหาเกิดอุบัติเหตุล้อแตกล้อร้าวล้ออะไรสามารถเข้ามาเคลมได้นะครับ ที่ตัวแทนจำหน่ายที่ท่านซื้อมานะครับ ถ้าเกิดซื้อที่ร้านผมก็สามารถเข้ามาเคลมได้นะครับล้อแท้เลนโซ่นะครับทุกท่านนะครับที่ซื้อไปนะครับล้อแตกเข้ามาเลยครับ ผมไม่เสียค่าบริการครับฟรีนะครับล้อแตกเปลี่ยนใหม่ให้เลยครับสิบปีนะครับ รับประกันให้เลยครับ แบบนานมากๆนะครับ คุ้มอยู่แล้วนะครับ ภายในสิบปีใครใช้สิบปีไม่คุ้มนี่ก็ไม่รู้ยังไงเลยนะครับ แล้วก็รับประกันสีอีกสองปีนะครับ รับประกันก็คือสีนี่คือเกิดจากการผลิตนะครับ ใช้ไปไม่ได้เกิดอุบัติเหตุใดๆนะครับ แล้วสีมันหลุดหรือสีมันลอกเอ่อ สีมันหลุดออกเองนะภายในสองปีนี่คือสามารถเข้ามาเคลมได้นะครับ ไม่จำกัดจำนวนนะครับ คือถ้ามีปัญหาคือทางเลนโซ่นะครับ เขารับประกันให้เลยนะครับผม โอเคครับ ใครที่ได้ฟังมาถึงตอนนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับผม ก็ผมจะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผมพยายามจะทำให้คลิปมันยาวมากๆนะครับ แล้วก็จะใส่ข้อมูลเข้าไปนะครับ ข้อมูลต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะแปะไว้ทางด้านล่างคลิปนะครับ เบอร์โทรแล้วก็ที่อยู่นะครับ โอเคครับ วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ กับเจ้า D1SR Silver นะครับ สวัสดีครับ